เกาหลีทำเขมรหลอนค่ะ โอดครวญว่ามองไปทางไหนก็เจอแต่ธงชาติไทย แบนเขมรแรงเกินต้าน ขึ้นแท็กซี่ยังโดนจับส่งตำรวจ แรงงานกัมพูชาที่อยู่ในเกาหลีใต้ตอนนี้แห่ออกมาโอดครวญน้อยใจค่ะ ที่กระแสแบนกัมพูชาเข้มข้นขึ้นทุกที อีกทั้งตัดพ้อค่ะว่าชาวเกาหลีล้วนแต่เลือกปฏิบัติ ตั้งแต่สื่อโจมตีประเทศกัมพูชามากขึ้น ก็ทำให้แรงงานอยู่ยากขึ้นไปด้วย เหมือนว่าชาวเกาหลีนั้นจะเลือกช่วยเหลือแต่เฉพาะคนไทยเท่านั้น แต่กับคนกัมพูชานั้นกลับถูกแบนรุนแรงขึ้นทุกวัน ประเทศนี้อยู่ยากจริงๆ เมื่อวานนี้นะคะ 23 ตุลาคม 68 ค่ะ ที่เพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศ เขาโพสต์ข้อความระบุถึงสถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้ค่ะ โดยระบุว่าแชร์ไวรัลในกลุ่มแรงงานเขมรในเกาหลีใต้ ชาวเขมรโพสต์ถูกเลือกปฏิบัติจากคนเกาหลี ช่วงนี้ใช้ชีวิตลำบาก กรณีชาวเกาหลีโกรธอาชญากรรมในเขมร ทำให้คนเกาหลีจำนวนมากถูกหลอกและเสียชีวิต แต่รัฐบาลกัมพูชาไม่แก้ไขอะไรเลย ชาวเขมรรายหนึ่งเล่าว่าทีวีในที่ทำงานและใจกลางพื้นที่สาธารณะ เปิดแต่ข่าวหลอกลวงในประเทศบ้านเกิด สื่อเรียกว่าประเทศอาชญากรรมกัมพูชา และชาวเกาหลีสนใจจำนวนมาก หยุดดูข่าว และมีอารมณ์ร่วม โมโห โกรธกับข่าว ทำให้ชาวเขมรในเกาหลีได้รับผลกระทบไปด้วย ชาวเขมรรายหนึ่งเป็นอินฟลูนะคะ ซึ่งก็เป็นแรงงานรายหนึ่ง เล่าว่าแคมเปญแบนสินค้าเสียมในเกาหลี ยังคงดำเนินต่อไป ชาวเขมรต้องร่วมใจกัน ซึ่งอินฟลูคนดังกล่าวนะคะ เขาก็รายงานต่อไปว่า ร้านเอเชียหลายร้านด้านติดธงเสียม ก็เลยต้องถอย จะไปกินอาหารก็เห็นแต่ธงเสียม จะถอยหน้าถอยหลังนี่ก็เห็นแต่ธงเสียมค่ะ แหมพอแหงนมองขึ้นฟ้า ก็ด้านเห็นเครื่องบินเสียมอีกต่างหาก นอกจากนี้ทางเพจทำไมถึงเจ๊งนะคะ เขาก็โพสต์ข้อความค่ะ บอกว่าชาวเกาหลีใต้ช่วยคนไทย แนะนำให้ติดธงหรือสติกเกอร์ธงชาติไทย หน้าสถานประกอบการหรือร้านอาหาร ถ้าเกิดเห็นป้ายอุดหนุนแน่นอน ส่วนร้านไหนเนี่ยถ้าไม่แปะก็ต้องสงสัยไปเลยว่าอาจจะเป็นกิจการของคนกัมพูชา แล้วก็จะถูกหมายหัว แล้วก็ถูกแบล็คลิสต์ ข้อมูลนี้ @02 ได้มาจากการพูดคุยกับคนเกาหลีใต้ที่อยู่ในประเทศไทย โดยเขาเดินทางไปไปกลับกลับเพื่อทำธุรกิจในเกาหลีใต้และประเทศไทย หลังจากถูกถามเรื่องของความรู้สึกเกี่ยวกับกัมพูชา เขาก็บรรยายผสมคำสบถมาจำนวนหนึ่ง และที่เขาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมก็คือ คนเกาหลีส่วนใหญ่โอเคกับคนไทยครับ แน่นอนว่าคนไทยที่ไปอยู่ที่นู่นมันก็มีปัญหาบ้างแหละ แต่โดยส่วนใหญ่ก็รับได้ เพราะว่าในด้านแรงงานเขาก็มีการเปิดรับแรงงานจากประเทศอื่นๆเช่นกัน ทีนี้เมื่อตัดส่วนของแรงงานผิดกฎหมายออกไป เหลือเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นลูกจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ตอนนี้ก็มีการร่วมมือกันแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โดยประการแรกประชาชนเขาก็แนะนำให้ร้านอาหาร ร้านขายของ หรือกิจการต่างๆเนี่ยไปติดป้ายธงชาติไทย หรือว่าแขวนธงชาติไทยเอาไว้หน้าร้าน ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญเลย เพราะอย่างที่ทราบกันว่าชาวเกาหลีเนี่ยเขากำลังโกรธแค้นเรื่องที่คนกัมพูชาทำกับประเทศของเขา เรื่องนี้เนี่ยก็ร้อนแรงมากๆ ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด หลังจากมีการเปิดเผยข่าวออกมามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วล่าสุดก็มีเจ้าหน้าที่การทูตเข้าไปพัวพัน และกำลังเป็นข่าวดังในเกาหลีด้วย ก็เลยทำให้เกิดการเกลียดคนกัมพูชาในเกาหลีใต้อย่างรุนแรง อย่างเมื่อวานนี้ก็มีแท็กซี่ชาวเกาหลีใต้พอสอบถามรู้ว่าผู้เรียกรถเนี่ยเป็นผีน้อยชาวกัมพูชา ทางคนขับแท็กซี่แทนที่จะพาไปส่งกลับไปถึงสถานีตำรวจไปส่งที่สถานีพร้อมกับแจ้งความเพื่อส่งกลับประเทศไปเลย แน่นอนครับว่าแต่ละสถานประกอบการเนี่ยบางทีก็อาจจะมีชาวต่างชาติมากกว่า1ชาติ และชาวเกาหลีตอนนี้เนี่ยเขาดันอยากช่วยคนไทยมากๆ มีการแนะนำให้ติดสติกเกอร์ธงชาติไทย แขวนธงชาติไทยเอาไว้หน้ากิจการร้านนวดร้านอาหารต่างๆของคนไทย วิธีนี้เนี่ยทำให้ชาวเกาหลีใต้จะได้แยกแยะออกว่าอันไหนเป็นกิจการของไทย ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ให้การสนับสนุน และเมื่อมีการส่งต่อข้อความกันในหมู่คนไทย ตอนนี้สถานประกอบการในเกาหลีใต้ที่เป็นของคนไทยหรือว่ามีคนไทยทำงานอยู่ ก็เลยเอาสติกเกอร์เอาธงชาติไทยมาแปะเต็มไปหมดเลย เพื่อที่จะได้เป็นสัญลักษณ์ ส่วนกิจการที่มีชาวกัมพูชาทำงานอยู่ บางแห่งก็เริ่มจะมีการส่งต่อชื่อร้านแล้วก็พิกัดทางโซเชียล เพื่อจะได้แจ้งให้ทราบว่าไม่สนับสนุน ซึ่งการไม่สนับสนุนของคนเกาหลีใต้เนี่ยมันโหดร้ายแล้วก็รุนแรงกว่าในประเทศไทยเยอะเลย เริ่มมีคนไปจับกลุ่ม ยืนหน้าร้านแล้วด่าทอ จนร้านเนี่ยไม่สามารถเปิดได้เลย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าไทยคือประเทศที่ส่งทหารเข้าไปช่วยเหลือเกาหลีรบในสงครามเกาหลี ประเทศไทยส่งกำลังพลไปมากเป็นอันดับ2ของทั้งหมด แล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีกับเกาหลีใต้ด้วย เพราะเกิดความชุลมุนวุ่นวายขึ้น ตอนนี้ทางคนเกาหลีใต้ก็เลยคิดหาวิธีเซฟคนไทย และหลายคนก็เลือกที่จะซื้อหรือรับประทานอาหารจากร้านค้าของคนไทยเพื่อเป็นการตอบแทน